สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะอยู่เรื่องของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่ะ เราก็จะมาศึกษาลักษณะสำคัญและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ แต่สัปดาห์นี้เราจะมาสังเกตลักษณะและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มที่ไม่สามารถ จำแนกได้ก็คือกลุ่มไม่ใช่พืชแล้วก็สัตว์นั่นเองแต่ก่อนอื่นเราเราไปทบทวน สิ่งสิ่งมีชีวิตพืชและกลุ่มสัตว์กันก่อนนะคะ นักวิทยาศาสตร์แบ่งเกณฑ์ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตเป็นสองอย่างคือ สิ่งมีชีวิตมีส่วนประกอบรากลำต้นใบดอกและผลให้อยู่ในกลุ่มพืช สิ่งมีชีวิตที่มีอวัยวะต่างๆเช่นตาหูจมูกปากให้อยู่ในกลุ่มสัตว์ เกณฑ์ต่อไปก็คือสังเกตลักษณะการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตโดยสังเกตสร้างอาหารด้วยตัวเองของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้ก็คือมีคลอโรฟิลล์อยู่กลุ่มพืชไม่สามารถสร้างอาหารได้เองก็คือไม่มีคลอโรฟิลล์อยู่ในในกลุ่มสัตว์ เกณฑ์ลักษณะการดำรงชีวิตเราจะดูอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่ด้วยตัวเองสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้จะอยู่ในกลุ่มพืชสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้อยู่ในกลุ่มสัตว์ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์เนี่ยก็จะมีมากมายเลยนะคะมันจะมีลักษณะเด่นๆที่สามารถ เอามาอยู่ในกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ได้เลยก็คือมันมีองค์ประกอบ ครบที่จะให้อยู่ในกลุ่มพืชแล้วก็กลุ่มสัตว์นั่นเองทีนี้มันจะมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยบางชนิดเนี่ยที่มันไม่สามารถที่จะ จำแนกออกไปอยู่ในกลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ได้นะคะมีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวเราไปดู นี่ก็จะเป็นตัวอย่าง สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะก็คือมันไม่สามารถจำแนกออกไปอยู่ในกลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ได้นั่นเองก็ส่วนมากจะเป็นพวกเห็ดพวกราแบคทีเรียไวรัสนะคะต่างๆเห็ดราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ เห็ดราเป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตค่ะนักเรียนเมื่อ พืชหรือสัตว์ตายลงนะคะหรืออาหารที่ถูกทิ้งไว้นานให้มันชุ่มชื่นเนี่ยสปอร์ ของพวกเห็ดราที่ล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะก็จะตกลงมาบนซากสิ่งมีชีวิตหรือเศษอาหารเหล่านั้นค่ะ มันก็จะเกิดการงอกเป็นเส้นใยนะคะนักเรียน อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ การเจริญเติบโตของพวก เห็ด ชนิดต่างๆค่ะ เห็ดเนี่ยเราสามารถพบได้บนดินหรือว่าบนขอนไม้นะคะ เห็ดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเชื้อรานะนักเรียน แต่มันจะออกเป็นดอกค่ะ มันจะเจริญเติบโตเป็นดอกนะคะ โดยเห็ดเนี่ยมันก็สามารถ แบ่งได้เป็นสองพวกก็คือเห็ดพวกที่ไม่มีพิษรับประทานได้ แล้วก็เห็ดพวกที่มี พิษรับประทานไม่ได้ บางชนิดก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ลานักเรียนลาก็จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับเห็ดนะคะ ส่วนมากเจริญเติบโตเป็นเส้นใย สืบพันธุ์โดยใช้สปอร์ค่ะ อย่างที่ครูดาวบอกไปนะคะ เห็ดเนี่ยก็มีสองพวกก็คือพวกที่ไม่มีพิษรับประทานได้และพวกที่มีพิษ บางชนิดรับประทานแล้วถึงแก่ชีวิตได้ อันนี้เป็น เห็ดที่สามารถรับประทานได้นะคะ ก็คือเห็ดออรินจินั่นเอง นักเรียนน่าจะรู้จัก เห็ดหูหนู ก็สามารถรับประทานได้มีประโยชน์ด้วย เห็ดโคน เห็ดนางฟ้า เห็ดที่ครูดาวยกตัวอย่างคือเห็ดที่กินได้นะคะนักเรียน เห็ดกระดุม ก็กินได้ เห็ดหลินจือนี่ มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลย เห็ดหอม อันนี้จะเป็นตัวอย่างเห็ดที่เป็นพิษนะคะ กินไม่ได้ เราจะรู้ได้ไงว่าเห็ดชนิดไหนนั้นมีพิษก็สังเกตตามนี้เลย มีกลิ่นแรงเมื่อออกดอกแก่นะคะ มีหมวกแล้วก็มีสีที่มันฉูดฉาดนั่นเอง ขึ้นอยู่ตามมูลสัตว์ต่างๆนะคะ ส่วนมากมันจะเจริญเติบโตที่มูลสัตว์ต่างๆ มีวงแหวนใต้หมวกแบบนี้เลย มีขนหรือว่าหนามเล็กๆบริเวณโคนนะคะ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างเรามาทายปัญหากันเถอะ มดที่กัดใบไม้และตายบนใบไม้ ไม่นานก็จะมีเห็ดราเกิดขึ้นบนซากมด จากภาพมีสิ่งมีชีวิตกี่ชนิดเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครูไม่เฉลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ได้ทั้งประโยชน์แล้วก็ ทำให้เกิดโรคนะคะนักเรียน สรุปนะคะ สิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์เนี่ย มัน อ่า มันเป็น มันเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถ อ่า จำแนกเข้าไปอยู่ในกลุ่มพืชหรือสัตว์ได้นั่นเอง ก็คือคุณสมบัติมันยังไม่แน่นอนแล้วก็ไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเห็ดราแบคทีเรียและไวรัสค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ สิ่งมีชีวิต ที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ